เหตุไฉน มึงจะไปรู้บอกข้าสิว่าเหตุไฉน ทหารของตองเจมีเพียงแค่หยิบมือเดียวจึงตีเอาเมืองคังได้ ไพร่พลของเรามีมากกว่าถึง10 เท่า เหตุไฉนจึงหามีชัยไม่
เพลานี้โชคเข้าข้างตองเจ แต่ก็หาใช่ว่าจะโชคดีเช่นนี้ไปได้อีกไม่นาน
เราควรจะกำจัดตองเจแต่มานานแล้วตั้งแต่ครั้งยังเป็นเณรอยู่กับมหาเถร
โอกาสยังไม่เป็นของเรา แต่ก็คงจะไม่อีกนานนักหรอก
พ่ออยู่หัวหวังพระทัยว่ากองทัพหงสาวดีจะมีชัยพิชิตเหนือเมืองคังเหนือกองทัพอื่น หาใช้กองทัพของเฉลย
ถึงอย่างไรเสียมันก็ยังคงเป็นกองทัพเชลยอยู่ดี
กองทัพเฉลยที่เอาชัยเหนือกองทัพหงสาวดีได้ ความรู้ถึงไหนอายถึงนั่น